รอบนี้ครับเดี๋ยวผมจะเล่นเรลลี่กันมากดีกว่าครับซึ่งตอนแรกอ่ะผมนึกว่าไฮไลท์เป็นตัวโมโมะเนาะแต่หลังจากที่เอาลงไปเล่นจริงเนี่ยแม่งไม่ไหวแต่ว่าเรลลี่อ่ะคนละเรื่องเลยแล้วก็อันนี้เป็นเรียกว่าเป็นคลิปที่ผมไปทดสอบมาแล้วกันนะต้องบอกว่าถ้าเลือดต่ำกว่า 0% ก็คือว่าตอนนี้เรลลี่อ่ะมันหลบได้ลบ50ถูกไหมพอลบ50ตรงนี้ผมก็เลยสงสัยเอ้ยมันตายหรือเปล่าวะเลยลองไปลงบอทอะกับบอททีนี้ตายนะครับบอทตายดังนั้นหมายความว่าถ้าเลือดต่ำกว่า0คือตายเลยคล้ายๆกับตัวเซตโต้ดังนั้นเท่ากับว่าถ้าพี่แกหลบได้2ทีเมื่อไหร่ตัวละครนั้นตายโดยทันทีหากไม่ได้เด้งเลือดนะครับส่วนเรลลี่แพ้ตัวประเภทไหนประเภทที่ โดนซัดปิวแล้วเลือดเด้งนั่นแหละเรลลี่จะแพ้ประเภทนั้นนะเพราะว่าทำยังไงแม่งก็ไม่ตายนั่นเองนะแล้วก็ยังไม่รวมกับในส่วนของว่า ไอ้พวกอะไรนะอย่างแชงอ่ะโดนหลบหลีกแล้วก็ อะไรนะเรียกว่าโดนสถานะแล้วเด้งเลือดอ่ะมีแชงมีรุจิแนวเนี้ยแนวเนี้ย บูโน่อ่ะคิดดอกแค่3ตัวแล้วกันนะตัวอื่นอาจจะมีอีกมาเดี๋ยวขอลงเล่นให้ดูดีกว่าหลังจากที่เล่นผมว่าก็พอเล่นได้นะไม่ได้น่าเกลียดขนาดนั้นคือ ไม่อยากให้มองเรลลี่เป็นโล่อะผมอยากให้มันมองว่าเป็นหมัดอะแต่คือเป็นหมัดที่แบบคุณใส่แค่เลือดกับ def อะ เนี่ยเรลลี่คือสายหมัดที่ใส่แค่เลือดกับ def แค่นั้นเลยหลักๆอ่ะมันเน้นหลบดังนั้นเกมไหนถ้าคุณหลบไม่ได้อ่ะโอเคก็คือความสามารถสูงสุดของมันก็คือหายไปแต่ว่ามันมีข้อดีตรงที่ skill 1ก็ได้ skill 2ก็ได้ถ้าซัดปิวได้อ่ะคุณจะเด้ง shield อันนี้ก็ถือว่าดีอย่างน้อย shield มันก็ยังเด้งได้ดีอย่างน้อยๆนะถือว่าไม่ยากนัก ไม่ยากเหมือนแต่ก่อนอ่ะคือแบบแค่หลบเท่านั้นดังนั้นเนี่ยการซัดปิวแล้วหลบเอ้ยแล้วเด้งชิลถือว่าโอเคถือว่าโอเคระดับหนึ่งเลยแหละมา เกมนี้ก็รับมือได้หมดนะส่วนซัดปิวมีหมดเลย ใจจริงอยากเจอรอดิ มาก็ตามเดิมนะตามเดิมเดี๋ยวเติมเกรดไปก่อนยังไงก็ยังเป็นโล่นะครับ มาเติมเกรดก่อนเติมเกรดก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยว่ากัน รอมีใครมาไม่เอ่ย ฝั่งเรามีรอนะก็น่าจะได้ธงนะครับ โอเคผมไปเลยดีกว่า อ่าฮะรอครับรอเผื่อโรเจอร์ดึงเนาะโอเคหลบแล้วปึ้งซัดปิวครับไปก่อนเลย ซัดปิวได้แค่2 skill นะจ๊ะโอเค skill 2รอ ดึงแล้ววึบซัดปิวต่อเรียบร้อยครับ พอ skill 2แล้ว skill 1จะย่นได้เร็วขึ้นนะ ปึ๊บโอเค อุ้ยทำไมตีเขาไม่เข้าเลยวะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บลบ ทำไมอีกทีเหมือนเสียเปรียบเลยวะ ผมไม่ต้องตีนะผมไม่ต้องตีเพราะเขาตีแรงกว่านะผมเลยไม่ตีนะปล่อยให้เขาตีกันไปผมไม่ยุ่งอ่ะ เอาไงผมจะไปเติมเกจไง รอไปละ หลบโอเคซัดไปอีกที ไม่มีใครดึงธงอะดิประเด็นตอนเนี้ย โอ้ยยังไม่ทันอะไรโดนอะไรวะ <laughs> เมื่อกี้โดนอะไรวะ เลือดเด้งพอดีเลือดเด้งพอดี โอ้ยเกือบ บึ้งเรียบร้อย ซัดปิวหน่อยวึบเอาแม่งไม่ถึง <laughs> โดนแล้วกูหลบไม่ได้สักคนอ่ะถึงบอกไงถ้าหลบได้ก็โอเคถ้าหลบไม่ได้ก็จะเป็นอย่างที่เห็นนี่แหละ เกมนี้ถือว่าได้เปรียบอะฝั่งเรามีคิซารุไงฝั่งเขามันไม่มีอะเนาะ เขาน่าจะไปดึงธงนะผมมากันนะ โอเคซัดปิวไปก่อน จากนั้นเดี๋ยว skill 2รอ โดนรุจิดึงธงไปแล้วนะ แหม หลบเป็นงานซะเลยเอ้ยรอมึงไปเอาธงไหมรอมึงไปเอาธงก่อนรอ ไปเอาธงไปเอาธงไปเอาธง <laughs> ไปเอาธง มึงมาทำอะไรตรงนี้เนี่ย โอเคหลบได้อ้าว เบิบอีกที มึงไปเอาธงสิรอมึงไปเอาธง มึงคนหรือบอทเนี่ย โอ้ยกูเหนื่อยใจ อ้าวไป เฮ้ยไปเอาธง <laughs> จนธงกูจะเสียโอ้โหมึงเพิ่งไปอีบ้า เอ้า โอ้ยเสียธงไปแล้ว โอ้กว่าพี่จะไปอะไรของพี่ครับเนี่ย แม่งไม่ทันแล้วเนี่ย โอ้ยตายตายตายธง บึ๊บหลบได้ครับ โอเคเรียบร้อยธงกลางธงกลาง โอ้ยแควงโคตรเสียวเลย <laughs> โคตรเสียวเลยกูโอ้ยกูจะบ้าตายโอเคอันนี้เกมแรกเกมนี้ได้เปรียบนะผมไม่ค่อยอยากนับเท่าไหร่นะเพราะว่าทีมเรามีคิสรุมากกว่าเนาะดังนั้นขอไม่นับดีกว่าไปเดี๋ยวไปเกม2เลยอันนี้เกมที่2นะครับก่อนเข้าเกมขอพูดคุยเล็กน้อยฮะเห็นชอปเปอร์ไหม ไม่มีตัวไหนชอปเปอร์เตะไม่ตายนะครับแม้ว่าเลลี่จะมี def หรือนู่นนี่นั่นก็ตายนะโดนอาโจทีเดียวคือดับเลยให้เข้าใจตรงนี้ก่อนนะคือเดี๋ยวมีคนบอกเฮ้ยมึงโอ้ยชอปเปอร์มันตายจริงๆตายของจริงเลยคือไม่มีตัวไหนพี่แกเตะไม่ตายนะครับเตะตายหมดฮะยกเว้นอย่างแซทเทิลตายตายแต่ทีนี้ถ้าเกรดมันเยอะมันก็เหมือนคิซารุอะตายแต่ก่อนจะตายอะมันใช้เวลาแค่นั้นเอง โอเคป่ะ รอมันจะ warp ไหมเนี่ย เอ้ากูหลบได้นะ เมื่อกี้กูหลบได้นะ <laughs> เฮ้ยเดี๋ยวเมื่อกี้กูหลบได้นะทำไมมันไอ้นี่วะ โอเคมา โอ้ยคูมะแม่งใส่สุดทุก skill เลยอ่ะมึงอยากเล่นมึงเล่นไปกูไปที่อื่นก็ได้ อ่ะมึงเล่นไปเลยมึงเล่นไปเลย คืออยู่เดี๋ยวแม่งก็ไม่ไปอ่ะ กูไปเองก็ได้ อ่ะอยู่ไปถ้าแม่ง warp เดี๋ยวมันจะมาเจอเราถ้ามัน warp อ่ะนะ คือผมดักอนาคตแล้วคือผมรู้แล้วถ้ากูอยู่กูก็ทำอะไรไม่ได้โอเคฆ่าได้คือจบ อ่ะ ไปกันตรงนู้นกันมีหลายตัวก็ยิ่งดีนะโอกาสหลบสูงอยู่ วึบมา โอเคเขาตีด้านบน ใครมาใครมาลูฟี่ อ้าวฟี่ตีว่าวนะฟี่ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ตีเข้านะฟี่ตีเข้านะเจ้าเสียเปรียบอ่ะ วึบโอเค เรียบร้อยหลบได้ มาอีกที วึบ โอ้โหโดนงี้ก็โดนสิวะอ้าวเต็มหลบเต็มหลบ เรียบร้อยหลบอีกไอ้ไม่ได้แล้วชิวแตกให้ชิบหายกดผิด <laughs> เดี๋ยวมึงตามกูมาทำไมเนี่ย กูกดผิดเฉยๆ วึบอ้าวชิบหายแม่งหลบก่อน <laughs> skill 2แตกก่อน คือเมื่อกี้จะหลบ ice wall แล้วก็จะ warp ไปหาคูซัน เมื่อกี้คิดอย่างนั้นแม่งเสือกหมดก่อน <laughs> หน้าแหกเลย แหกตั้งแต่กดผิดล่วงลงไปข้างล่างแล้ว อ่ะ ไปต่อไปต่อ เรลลี่ผมถึงบอกไงว่าให้มองเป็นสายหมัดไปเลยไม่ต้องไปมองว่าเป็นไอ้นี่หรอก มาแชงมา บุ๊บเป็นไง อ๋อเป็นไงเอาอีกแล้วอ่ะเอาอีกแล้วอ่ะ ได้แค่นี้แหละ ป้าย ตีเข้าอยู่นะ skill 1เข้าอยู่นะมาเล่นกันหน่อยมา ชอปเปอร์โอเค กันธงโลดกันธงโลดกันธงโลด แชงมันตีไม่เข้าอ่ะเนาะ ปุ๊บโอ้ยชิบหายหลบไม่ทัน โอเคสวยงามสวยงาม วึบแพ้นะครับแพ้ครับเพราะว่าไม่มีคนดึงธงเนาะ เรากันธงตามหน้าที่ไปละ เอ้าแม่ง โอเคจบเพียงเท่านี้ก็คือหลักๆอ่ะอยากให้เข้าใจว่าเนี่ยเรลลี่มันเป็นประมาณนี้คือคุณจะเล่นแบบเป็นแนวสายหมัดเลยก็ได้แต่มันก็ยังเป็นโล่อยู่ดีนะและเกมนี้ก็ไม่มีวิ่งไปดึงธงให้ดังนั้นก็เสียเปรียบอย่างที่เห็นนั่นแหละครับผมโอเคมาเดี๋ยวคุยต่องั้นอย่างตัวเรลลี่อ่ะสามารถเล่นได้ยาวเลยไหมผมจะบอกว่าถ้าใครมีนะไอดีคุณจะเล่นยาวได้อันนี้ตอบกันเลย ออกแบบมาเพื่อให้เล่นยาวได้เลยส่วนแผนที่เล่นไม่ได้คือโดนซัดปิวแล้วก็ เรียกว่าไงนะโดนซัดปิวแล้วเลือดเด้ง อย่างตัวละครคิดโล่แดงอ่ะก็ใช่หรือว่าจะเป็นอย่างคิงอันนี้ก็ใช่อะไรเงี้ยคือโดนซัดปิวแล้วเลือดเด้งอ่ะเรลลี่จะไม่ไหวแล้วก็เมื่อกี้ข้อเสียเห็นใช่ไหม แม้ว่าหลบได้แต่ไม่ได้หมายความว่าจะตีอีกฝ่ายโดนนะ เพราะมันไม่ได้เหมือนกับเรลลี่น้ำเงินตรงที่ว่า skill แม่งวงกว้างมากคือจะไปอยู่ข้างหลังถูกไหมตัวนี้มันไม่ใช่ดังนั้นหมายความว่าถ้าคุณหลบได้เนี่ยมันจะยืนอยู่กับที่แล้วถ้าไม่โดนล่ะใช่ฟรี บอกเลยว่าฟรีก็คือแบบเสีย skill แบบฟรีๆไปเลยอะดังนั้นเนี่ยเรลลี่มันก็ ข้อเสียก็เยอะนะถ้าถามผมนะข้อเสียเยอะคือมันควรทำเหมือนเรลลี่น้ำเงินได้ไหมอ่ะแบบไปข้างหลังถ้าหลบได้เนาะ ไปข้างหลังแล้วก็คือมันไม่ได้ warp อ่ะมันไม่ได้ warp ไปหาเขาอ่ะคือมันก็แค่หลบแล้วก็อยู่กับที่เฉยๆ และแม่งใกล้ด้วยมันใกล้คล้ายๆกับตีปกติเลยอ่ะผมเลยมองว่าถ้าตัวนี้ใครจะเล่นก็ไม่ได้ผิดอะไรนะสีดำอ่ะนะก็ patch นี้คือเล่นได้แหละ patch หน้ายังไม่กล้าตอบเพราะเมื่อกี้เห็นตอนเจอกับโรเจอร์ใช่ป่ะ ซัดปิวมันมาไม่ทัน ชัดเจนว่าพอมันมาไม่ทันมันอาจจะเป็นจังหวะที่ อีกฝ่ายเนี่ยจะดึงธงได้เลยแล้วอนาคตเช่นคุณเป็นจินเบย์แล้วกันหรือคุณเป็นอย่างลุงเวอ่ะที่มันไม่โดนซัดปิวอ่ะทำอะไรได้อ่ะ เห็นป่ะมันไม่ได้แล้วนะคือจบเลยแล้วแถมในส่วนของไอ้พวก เนี่ยตรงเนี้ยท่าที่เสียเปรียบอ่ะแม่งเสือแค่ขาว คือมันแทนที่ทำทั้งทีก็ทุกสีไปเลยใช่ไหมมันไม่ได้เปลี่ยนตรงนี้นะแค่ขาว จบแค่นั้น แค่นั้นเลยแล้วการเด้งเลือดของเรลลี่เนี่ยหลักๆจะมาจากการใช้ skill เท่านั้น เห็นป่ะตามความเสียหายที่ 50% อ่ะแล้วมันจะตี 15,000 เป็นไปได้หรอเรลลี่มันไม่ได้มีพารามิเตอร์โจมตีนะดังนั้นเนี่ยมันตีเขาไม่เยอะขนาดนั้นอยู่แล้วครับ skill เต็มที่ก็ 7,000 10,000 เห็นไหม 7,000 10,000ก็เด้งมา 5,000 อะไรเงี้ยและตัวมันก็ไม่ได้ถึกขนาดนั้นนะครับเจอคิสรุก็คือตายเหมือนเดิมดังนั้น สรุป สองตัวล่าสุด buff มา เน่าเหมือนเดิมนี่คือคำตอบที่ให้ได้เลยนะ buff มาแล้วรู้สึกจะไม่ค่อยช่วยอะไรสักเท่าไหร่ buff เหมือน buff เล่นๆอ่ะแบบกูว่างแล้ว buff เล่นเฉยๆอ่ะที่เหลือไม่มีอะไรแล้วเนาะโซเลลี่อ่ะผมบอกก่อนมันไม่ได้ไก่กาขนาดนั้นถ้าคุณจะเล่นก็คือเล่นแหละ patch เนี้ยคือเล่นได้ไม่ได้มีอะไรแต่เกมไหนถ้าเจอคิสรุแบบ 3-4 ตัวอย่าคิดว่าจะยืนไหวต้องตอบตรงนี้ก่อนนะครับเพราะตอนที่คุณหลบได้แต่ถ้าคิสรุเลือดเต็มร้อย ตีไม่โดนเหมือนเดิม อย่าลืมนะไม่โดนเหมือนเดิมนะดังนั้นน่ะลองคิดให้ดีแล้วกัน <laughs> ถ้าใครจะยัดเวลร้อยหรืออะไรก็ รอหนวดดำดีกว่า